ชบาออกลูกมาเป็นผู้หญิงสนมสุมาลีออกลูกมาเป็นผู้ชายเป็นคือจังรัศมีบังไว้อีหลีพีสิทธิเดช
ปลอดภัยดีป่ะน้องเอ้ย
ไว้มันก็ต้องปลอดภัยดีแล้วเนาะ
โอ้
หมอระดับ
ไม่
ทำคลอดได้เยี่ยมมากเลยน้อง
มือระดับนี้ พี่สิทธิเดชพระสนมชบามานี่เขาต้องขอขอแล้วก็ขอขออย่างเดียว
ได้เลยน้องเอาให้มันรวยทีเดียวเลยน้องเนาะ
โอ้ยมันต้องสำบายมันต้องคุ้มเกินคุ้มแม้
คุณหมอ คุณหมอ
เขาเสี่ยงชีวิตถึงขนาดนี้
เราอยากเห็นหน้าลูก หมอหมา ไล่หมาให้แน่
มามาที่เดียวกัน
โอ้ยคนแหม่ว่ามันผีแหม่
อ้าวออกมาหยังแพงว่าท่านดีอยู่
อยากเห็นหน้าลูกสเนี่ย
โอ้ยบังในยางกันยังคือคนของหน่อยให้
ลูกลูกแล้วเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ยิ่งเพคะบ่มีหางตักหางเพคะ
ใส่ ฮะ
ตาสวดโกโก้
ลูกลูกแล้วเป็นผู้หญิงเหรอ
ผู้ยิ่ง
โอ้ยมาเสียดายแห้งเบงเธอ
โอ้ยสิไปเสียดายยังลูกผู้ยิ่งก็ดี
เอ๊ะ แล้วว่าเอาลูกผู้หญิงอ่ะ
เอาเอารถเพคะลูกลูกพระสนมตัวเพคะ
แล้วว่าต้องการ
ตาสวดโกโก้เลย
ตาก็โลแท้
ขาวกับขาว
ผิวกับขาวอยู่แต่ว่าตาโล รัศมี เด็กหน่อยคนนั้นเป็นผู้ชายแมนบอ
แม่นแล้วเพคะ
ลูกของอิสุมาลีแมนบอ
แม่นแล้วเพคะ
สิทธิเดชแล้วขอเด็กหน่อยคนนี้นะ
พระสนมสิคอร์ด แบบนี้ง่ายๆได้จังไหนพะยะค่ะ ใส่ละคือมามือเปล่าเงินอยู่ใส่ที่จะมาเรียกกับลูกผู้ชายเนี่ย
พอดีว่าเราไม่ได้เตรียมมาน่ะเอาเป็นว่าถ้าเราได้เด็กหน่อยแล้วแล้วเสี่ยวเงินมาให้ที่หลังนะ
ถ้าไม่ได้ลูกถ้าไม่ได้เงินพะยะเอาลูกผู้หญิงไปเลยพะยะ
เราไม่ต้องการเด็กหน่อยผู้หญิง รัศมีจ๋า
พระสนมเสบาให้นะมันให้ได้อยู่แล้วล่ะเพคะแต่ว่าหม่อมฉันสิมั่นใจได้จังใดว่าพระสนมเสบาสิว่าผิดคำมั่นสัญญาที่ไว้กับพวกหม่อมฉัน
รัศมี เราบ่ผิดสัญญาดอกยิ่งกว่าสัญญาแล้วสาบานเลยก็ได้
สาบานกันได้เลยเหรอเพคะ
จ้า
รับปากหม่อมฉันนะเพคะ
จ้าละปาก
ว่าหม่อมฉันขอตัวไหนก็สิให้เท่านั้น
อยากได้อยากขอเลย
โอ้ยไปใส่หนีท่อกระสอเห็นแน่
โอ้ยตาคอยกับที่บ่หลุยอยู่
ไปเพคะ
รัศมี เราดีใจเหลือเกิน ในที่สุดเราก็มีลูกเป็นผู้ชาย
ดีใจด้วยพะยะ
สิทธิเดชรัศมีเจ้าสองคนน่ะเตรียมตัวฉลองตำแหน่งใหม่เตรียมตัวรับเงินล้านได้เลยนะ
ขอพระไทยพะยะ
เงินล้านให้ลงมาแต่ว่าเรื่องเนี่ยขอให้เจ้าสองคนน่ะเก็บไว้เป็นความลับห้ามให้ผู้ใดรู้เป็นเด็ดขาดนะ
เรื่องความลับบ่มีปัญหาไม่เปิดเผยพะยะ
ตอนนี้เราสิไปคืนฟอเสด็จปู่กับเสด็จยาก็เด้อ
ไปไปไป
เพิ่นตัด
พระสนม
ไป
หม่อมฉันขอถามอย่างในบอเพคะ
ถามอย่างอีก
ลูกผู้หญิงแกงออกมาแต่แถบบ่เหลียตนในบอเพคะ
สิไปเลี้ยงตดเฮ็ดหยังภาษาลูกเลยนะเฮ็ดเอาไม่ก็ได้ตัว แต่ตำแหน่งสะใภ้หลวงตำแหน่งพระมเหสีน่ะมันมีเทือเดียวเท่านั้นล่ะ ไม่ต้องพูดมากแล้วไปแล้วนะขอบใจที่ซอยเหลือเรา
น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลาเพคะ
โอ้ยดีใจไรเด้
เดี๋ยวบอกกับต่างประเทศก่อน
พี่สิเด
อาพาอา
รัศมีน่ะไม่อยากเสียใจพระสนม
อาพาว่าบอกกับต่างประเทศกัน
เออ
ว่าจังไดก่อน
ขอเสียงจากผู้บ่าวไทบ้านแหน่
โอ้หาต่ำมันกวนที่เบาไทยว่าเป็นหาเบาเล่าซ้ำขอเสียงจากผู้บ่าวไทยบ้านภาคสองในเด้อ ขอบคุณครับอย่าลืมไปจ้างเบิงเด้อผู้ว่าไทยบ้านออกมาเด้อ
เราได้แสดงผู้บ่าวไทยบ้าน
เราแสดงอยู่
จ้าเป็นกุ๊กไหม พี่สิทธิเดช รัศมีเนี่ยไม่อยากเสียใจพระสนมฉบับปันใดเลยขนาดลูกแท้ๆก็ยังไม่อยากเลี้ยงเหตุแบบนี้น่าเสียรักษาคำมั่นสัญญาที่ไว้กับพวกเราได้จะไหนกัน
น้องเอ้ยเขาถือไพ่เหนือกลัวอยู่แล้วน้องสิวิญญาณนี่ยัง ถ้านักหักเราพวกเรานะ ความลับมันก็ต้องเปิดเผยไปกราบทูลองค์เหนือห้วยรับทราบเลยน้อง
ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้รัศมีก็สบายใจเข้าไปฉลองกันเลย
ไปเลยน้องเอ้ย
ฉลอง ขอเสียงจากผู้บ่าวไทยบ้านเนี่ย
เป็นตามแผนที่วางไว้ บอกคิดว่าสิมีภัยเห็นเรื่องละเปิดปอง จะบ้านางอีน้องพงงาได้นักเมือง บ่สนใจกับเรื่อง ลูกที่เป็นของเขา พอนางลงคานเปลี่ยนกันกับเขา บ่มีไผจะเว้าตัวของเขาปิดไว้ก่อน ตกเมื่อเขาเดือดร้อนคอยแก่เธอละ พอได้ตั้งใจใส่ต้องมีสุขเฮาต้องรวยบ่มีถูกแต่ เดิมคือเขา เฮาต้องไม่จะเว้าตอนพนางได้เป็นใหญ่ยามนางเป็นสะใภ้หลวงไทยทานพระองค์ พอมวยคง รับตำแหน่งอันสูงสาบารมีเหลือหมู่คนเก่งอย่าง เพราะว่านางเคยต้านคำสัญญาเว้าต่อ ตัวพี่สายได้ขอพนางบอกให้ได้ ตอนเป็นภัยทานพยา ในยาม นั้น